ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เออ เอ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการดิ อยู่กับผมเอางี้กัน อยู่กับผมในเกม minecaft นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับผมทีมล็อกแปดนะคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่น แบบเอาตัวรอดแบบว่าสู้กับปาโกโฮเลยเนี่ย ผมเพิ่งตายไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห แค้นมันเลยอัดคลิปเนี่ย โอเค ผมเกิดแล้ว รีบวิ่งเก็บเลย เฮ้ยกูตรงไหนกูตรงไหนกูตรงไหนอุ้ยระวัง หัวกู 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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยวิ่งดิรออะไรล่ะ เจอขนาดนี้ไม่วิ่งไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ย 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 หัวกู หัวกู โอ้ยหลบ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 ในใต้ไม้ จะยังไม่โดนเอ้ยเอ้ยยังไม่เห็น ยังไม่เห็นใส่การได้เห็นนั่ง ไม่เห็นหรอก อุ้ยไอ้เหี้ยเห็น โอ้โห หัว ไอ้สัตว์หมดสกุเสียวเลย เราต้องหาโอกาสวิ่งไปเก็บของนะคุณผู้ชม ไปเลย อุ้ยอุ้ยแล้วกูวิ่งชนไฟทำไมเนี่ย เพื่ออะไรวะ โอ้ยแหลกแหลกไม่ใช่แหลก กระตุกมาก เดี๋ยวเรา วางเตียงนี้เลย โอ้ยหายไฟไหม้ได้แล้วพวก เออ โอเค ไอ้บ้า เอ้ย เกือบตายเลย ต้องดอดไปเก็บของนะครับคุณผู้ชม แล้วของกูตายตรงไหนวะเนี่ย ก็ตายตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วของกูหายไปไหนหมดวะ โอ้นี่ไง เจอละ หนึ่งอัน เอา ไข่ปลาโกโห้หนึ่งตัว หกสิบตัวไอ้บ้า โอเค เดี๋ยว ตั้งโต๊ะคราฟก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ก็จะเอาโต๊ะคราฟไว้ในนั่นเลย เอือ โต๊ะคราฟนี่ แล้วก็กล่องกล่อง เอ้ยเหี้ย เออ แล้วกูเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย เออ เก็บของก่อนปลาโกโห้สัก แล้วกูเอามาทำไมเนี่ย โอเค นี่เหลือสองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวครับดาบก่อน ครับดาบ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อะไรเนาะ บล็อกนิดนึง ประมาณนี้ เฮ้ย ครับยังไงวะไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โห บล็อกทอง บอกเลยว่ากูหนาวขี้เลยไอ้สัตว์ กว่าจะได้ลูกนึงนี่ไปขุดทองกี่ปีเลยวะนะ โอเค เดี๋ยวครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้สัตว์เอ้ยขาดอีกอันหนึ่ง โอเค ผมจะ กับขวานนะครับคุณผู้ชม damage ขวานนี่น้อยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาไปแบบตัดไม้อะไรประมาณนี้ โอ้รถวิ่งผ่านหน้าบ้านก็ ถ้าคุณได้ยินเสียงรถก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ พอดีว่ามีรถอยู่หน้าบ้านโอ้ย ถ้าเอาบล็อกดินต่อนี่จะเป็นอะไรไหมวะ มันจะกันได้ไหมวะ เดี๋ยว ปาโกโห้มันไม่เห็นเราหรอก เราบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาไข่ปาโกโห้มาใหม่แล้วกัน เพื่อทำกรานกรานเนี่ยต้องกระดกลิ้นด้วยให้ถูกภาษาไทย โอเคเพื่อทำการ เพื่อทำการกรานเพื่อทำการเพื่อทำกราน โอเคจะมืดละเดี๋ยวทำทอดก่อนแล้วกัน บอกเลยหนาวขี้เลยทำทอดเนี่ย pickaxe ก็ยังบ่ได้ทำเลย เออ pickaxe ออกมา ไปนอนก่อนแล้วกัน ยังไม่มีฟิกซัมกดลุ้นย้ำๆเลยเออโอ้ โอ้โหตื่นเฮ้ยทำไม
น้องจ๋าพรุ่งนี้น้องพรุ่งนี้น้องต้องขายโทรศัพท์ให้ตีนะ แล้วตอน ฮะ ทำไมอะลูก
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอทำบ้านให้มันดีวันนี้กัน
ก็ ก็ต้องแอบโรงไฟฟ้าเนี่ยขนส่งอยู่ตรงนั้นนะลูก เออต้องให้ต้องให้ป้ามาจองแล้ว
จัดบ้านก่อนนะคุณผู้ชม
ลูก เออแล้วก็ ชาร์จแบตตรงไหนลูก
โอเคเดี๋ยว
โรงหน้าแม่โจ้ เออบอกว่าโรงหน้าแม่โจ้ แล้วก็ไม่ต้องโทรไปไหนมากเรื่องอะ โทรศัพท์อะเดี๋ยวมันแบตหมด
โอเคสิบสองอัน บายฮะ โอเคนะครับคุณผู้ชม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามา สองอัน ลบ เลยโอเคในไฟ ทำให้ที่ตรงนี้เราสว่างนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่มีทางขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวทำทางขึ้น โอเคเราใช้เวลานอกของปาโกโฮมานานแล้วเดี๋ยว ทำการบู๊เลย ต้องคราฟสแลบด้วย สแลบนี่มันต้องใช้ทางขึ้นแบบรวดเร็วสองอัน หกอันใช้ทางขึ้นแบบรวดเร็ว ใช้สแลบนี่ขึ้นแบบรวดเร็วแน่นอนอ๋อเฮีย อะไรวะอืมเครียด บอกเลย จุ๊บ เอ้าอ๋อถูกแล้ว วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นปุ๊บ
แต่รถมอเตอร์ไซค์เข้าเนี่ย ไปให้เขาแล้วก็เอาไปตอนไหนอ่ะ เขาบอกซื้อกับข้าวมาเมื่อกี้เอง พ่อพอ
ประมาณนี้ โอเครวดเร็วขึ้นรวดเร็วพร้อมพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับคนที่ชื่อ อืม คนที่อะไร พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับคนที่ อืม อีกแล้ว อะไรวะ ผมพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ชื่อว่า ปาโก นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ขุดหินก่อน เราเป็นเตาเผา เฮ้ยทำผัก เตียงเลย แปดอันจะได้เตาเผานะ เดี๋ยวเรามาทำเตาเผากันแล้วกัน นี่จะมาสู้ บางคนก็ถามว่านี่ พี่ทีมจะมาสู้กับ ปาโกโฮหรือจะมาเอา Survival ครับ เอา Survival ไอ้บ้า เอาชีวิตรอดครับ เอา Survival เออ พี่บอกเลยนะว่า พี่จะมา Survival ด้วยปะทะด้วยประมาณนี้สองอย่างเลย โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็วางค่ะ เอ้า เริ่มชักจะมีอารมณ์ ไม่ใช่อารมณ์นะ เริ่มชักจะมีอุณหภูมิในร่างกาย โอเคครับกันไอ้ห่า อืมร้อนร้อน โอเค โอเคนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ แต่เก็บของก่อน หนึ่งห้า สองหนึ่ง สอง โอ้โหไปเข้ามาเฮ้ยหนึ่งตัวไอ้เหี้ยมึงเล่นซะโหดเลยมึงคิดว่ามึงสู้ได้ใช่ไหมเนี่ย เออไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่ จะไปไปแถวๆไกลๆบ้านหน่อยประมาณ แล้วก็วิ่งไปข้างหน้านะคุณผู้ชม พ่อมึงเลยเชี่ย ตูม เออ อยากจะบอกว่าฉันเล่นไม่ได้เรื่องเลยสักนิดเดียวทุย ไอ้บ้าเอ้ย ด่าไม้ก็ด่าไม้วะไอ้สัตว์อือหือถึงกับขึ้น อยู่ไหนปะโกโหนั่นไงมา มาเดี๋ยวเดียวเลย โอ้ เออเออเออติด protect ติด protect โชเออขอเซลฟี่หน่อยแล้วกัน เออ เซลฟี่ชุบเรียบร้อยนะครับผมอ้าว ขอเซลฟี่แค่แป๊บเดียวก็ไม่ได้เนาะไอ้ห่าเฮ้ยผมจะเซลฟี่แบบ original นะคุณผู้ชมอ๋อนี่จะมาเซลฟี่จะมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยโดนลูกเดียวเออไอ้ห่าเอ้ยจะเซลฟี่ไปทำรูปปกซะหน่อยโอ้ยโดนไฟโดนไฟอ้า